อ่าสวัสดีนะคะเพื่อนๆฤทัยก็อยากจะแจ้งเพื่อนๆให้ทราบว่าระบบ pi เขาไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อสร้างเหรียญมาให้เราขายใน Exchange ต่างๆนะคะ เอ่อเจ้าของระบบเนี่ยเขาอุตส่าห์พัฒนาระบบปิดมาตั้ง ยี่สิบ กว่าปี แล้วเพิ่งจะมาเปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเชื่อมต่อกับเอ่อพันธมิตรต่างๆ แล้วเขาก็ต้องทำเงื่อนไขให้ได้ก็คือมี สิบ ล้าน user ขึ้นไป ซึ่ง เค วาย ซี และมีเหรียญพร้อมใช้แล้ว ซึ่งเหรียญอื่นๆจะยังไม่มีแบบนี้นะคะ ซึ่งมันไม่เหมือนกัน เราอย่าหลงประเด็นนะคะเพื่อนๆ เนี่ยยังมีกระเป๋าตังมีแอปต่างๆ ให้เราได้ใช้นะคะ อย่างนี้นะคะ เนี่ยมีมีกระเป๋าตังมีบล็อกเชน มีเอ่อการเอ่อเป็นเบราว์เซอร์ไปในตัวด้วยนะคะ แทน Google เลยนะคะ เนี่ยเราสามารถ search เข้าไปตรงนี้ search เข้าไปดูข้อมูลอะไรก็ได้นะคะ เราสามารถพิมพ์แล้วก็ search หาข้อมูลที่เราอยากจะรู้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วย อย่าเข้าใจผิดว่าจะต้องเอาเหรียญไปขายนะคะ เขามีเหรียญเขามีเอ่อทำระบบมาเพื่อให้เราเอาเหรียญพายเนี่ยไปซื้อใช้ในระบบเอ่อพันธมิตรของเขานะคะ สมมุติว่าเราจะไปซื้อของใช้ช้อปปิ้งหรือจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อซื้อบ้านซื้อรถซื้อทองซื้อที่ดินอะไรก็ช่างต่อไปนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีแอปเยอะมากนะคะ ตอนนี้มี แปดสิบ กว่าแอปที่เข้ามาร่วมแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆเข้าใจให้ตรงกันนะคะ เราจะไม่ขายเหรียญพายในแอปเบราว์เซอร์นี้นะคะ ในกระเป๋าเนี้ยนะคะ ที่เราทุกคนมีกันแล้วนะคะ ที่ผ่าน เค วาย ซี แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะนำไปใช้ได้ทั่วโลกเลยนะคะ ตอนนี้ก็มี สิบห้า ประเทศที่เห็นเห็นนะคะ ที่ฤทัยเห็นนะคะ ที่ที่ยังไม่เห็นมีอีกเยอะนะคะ ตอนนี้ใครจะไปเที่ยวจีนที่เที่ยวเกาหลี เที่ยวญี่ปุ่น เที่ยวอินโด เที่ยวมาเลเซีย เที่ยวเอ่อไนจีเรียหรือเอลซัลวาดอร์หรือที่ไหนก็ได้นะคะ บนโลกใบนี้เราสามารถ search ใน map Google ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมี map นะคะเนี่ย เราจะสามารถเข้าไปดูแผนที่ในในในนี้ได้เลยนะคะ ว่ามันมีร้านค้าหรือเอ่อพันธมิตรไหนมั่งที่เขาที่เขาเชื่อมกับระบบพายนะคะเนี่ยนะคะมีนะคะเนี่ยมี map ตรงนี้นะคะ เราสามารถเข้าไปดูได้เลย ซึ่งระบบเขาพัฒนามาดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไป search หานะคะเนี่ยมีเยอะมากมีทั่วโลกเลยแล้วเราจะไปเอาเงินพายเราไปแลกเขาทำไมนะคะ ในเมื่อเรามีเงินตัวเนี้ยเอาไปใช้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็อยากจะแจ้งเพื่อนๆ แล้วคนที่ยังไม่เปิดใจที่จะเข้ามาขุดก็รีบนะคะ รีบเข้ามาขุดนะคะ มีกิจกรรมเยอะแล้วยิ่งสายเกมนี่ก็มีนะคะเนี่ยเราเลี้ยงสัตว์เราทำกิจกรรมมีค้าขายมีรถยนต์มีใครจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อมือถือมีหมดเลยนะคะในนี้มีเชื่อมต่อเยอะมากนะคะ อันนี้ฤทัยก็จะเปิดให้ดูคร่าวๆนะคะเนี่ยเขาก็จะมีให้เราแบบเชื่อมต่อเยอะมากนะคะเนี่ยอ่าช้อปปิ้งเอยจะเล่นเกมสายเกมก็เยอะนะคะเนี่ย มันมีให้เราเข้าไปทำกิจกรรมเยอะแยะในนี้เลยนะคะ จะซื้อกินซื้อใช้จะเที่ยวจะช้อปปิ้ง จะพักผ่อนมีหมดเลยนะคะ สามารถอีกหน่อยก็จะเชื่อมต่อเกี่ยวกับเอ่อ ไฮเปอร์ลงไฮเปอร์ลูปนะคะ รถที่ไม่ต้องใช้คนขับก็มีนะคะในนี้ก็เพื่อนๆ ช่วย เอ่อ ส่งคลิปนี้ให้คนที่ยังไม่เข้าใจหรือคนที่เขายังเข้าใจผิดคิดว่าจะเหมือนเหรียญอื่นๆ อันนี้ก็ลองส่งไปให้เพื่อนๆฟังเราจะได้เข้าใจเราไม่ต้องขายนะคะ เราเน้นว่าเดี๋ยวเราจะเอาไว้ใช้เป็นเขาก็จะมีเรทให้เราเป็นมาตรฐานก็คือ สามหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้า นั้นเป็นตัวการันตีในการที่เราจะไปซื้อของหรือช้อปปิ้งต่างๆนะคะ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้จ้า